โอ้ไม่ได้ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมบ่าวนัทนะ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเก็บกระบอกลันดักปลาไหลนะครับ อันนี้ผมดักเอาไว้แล้วแรกตอนเย็นนะ ตอนเช้านี้ก็มาเก็บนะครับ กระบอกแรกไม่ได้ ก็ดักเอาไว้จำนวนสี่สิบกระบอกนะครับ ใส่เหยื่อปลานิลต้มไว้นะ ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าวันนี้จะได้กี่กิโลนะครับ กระบอกนี้จะได้ไหม ไม่ได้นะครับ อ๋อได้ได้ได้ โอ้ย ตัวน้อยจังนะครับ อือหือ ตัวเต่าไส้เดือนเลยนะครับ ดูเห็นไหม นั่นนั่นนั่นออกไปแล้วนะครับ ก็ปล่อยนะ ตัวเล็กมากนะครับ ขนาดว่าลูกกระบอกลั่นตีป้มจอยปลาไหลยังออกได้นะ <laughs> ตัวเล็กมากเลย กระบอกนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ยกกระบอกลั่นมาสามกระบอกแล้วนะ ยังไม่มีผลงานนะครับ ก็มีอยู่หนึ่งตัวนะเด็กเดียว ตัวเล็กเกินแมว สปาไม้ก็จะเป็นกูกลางหน้านะครับ นี่นะ หน้าก็ก็เกี่ยวก้าวยังไม่เสร็จตี ตรงนี้มันจะเป็นลูกคูน้ำนะครับ ได้ไหม โอ้ ไม่ได้แล้ว อ่า ได้ เห็นห้างเลยอ่ะ โอเค ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กไม่เล็กเดียวนะ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมา ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ อืม โอ้ นักนัก น่าจะได้นะครับ นั่นไง ได้นะครับ แต่ว่าตายแล้วนะ เมือกมันออกมาแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเตะดู ตายนะครับตัวนี้ นี่ ตายแล้ว หนึ่งตัว ได้ไหม โอเค ได้แล้วนะครับ อืม ตัวไม่ค่อยใหญ่เลย ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ก็ไม่ปลื้มนะครับ ให้มันได้ไว้ก่อน <laughs> วันนี้ไม่รู้ว่าจะตึงหนึ่งกิโลไหมนะ ได้น้อยจัง <coughs> ตัวใหญ่ๆก็ไม่ค่อยมีเลย ได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ แต่ตัวใหญ่ๆนี่พอจะตึงอยู่นะหนึ่งกิโล ไม่ได้ ตัวเล็กๆมันไม่มีน้ำหนักนะครับ โอเคครับผมก็ได้ดูกระบอกลันตีไม้กลางหน้านะครับ ก็ดูมาเสร็จแล้วนะ ก็ได้ปลาไหลมา สามตัวนะครับ <laughs> ปลาไหลสามตัวนะ ลั่นจำนวน ยี่สิบกระบอกนะครับ ได้มาสามตัวนะ ก็เหลืออีกยี่สิบกระบอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ไม้นี้ได้หน่อยเกินนะครับ ได้มาแค่สามตัว โอเคครับไปดูไม้อื่นต่อละ มาครับมาดูกระบอกลั่นกันตีไม้ส่วนปาล์มต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้แล้วไหมนะ วันนี้รู้สึกว่าจะ แห้วแห้ว <laughs> แห้วอย่างแรงเลย ไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ โอ้มีรุ่นอันนี้ นั่นไงได้นะครับ อืมตัวน้อย ตัวน้อยก็ดีว่าไม่ได้ <laughs> มาดูกันต่อนะกระบอกนี้ จะได้ละไหม ไม้ต้นปาล์มนี่ได้หนึ่งตัวแล้วอะไรแก โอ้ได้นะครับ ตัวน้อยเหมือนกัน ไอ้จ้า ตัวน้อยเป้ ไม่มีตัวใหญ่เลยนะวันนี้ เฮ้ยกระบอกนี้ มีการกระยับนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะได้ตัวไหม ยกกันมายกกัน ได้ไหม โอ้ได้นะครับ ตัวขนาดเดียวกันเลย <laughs> ตัวน้อยแล้ว นี่นี่เห็นอยู่ ไอ้เชี่ย นี่ยกมาร่ามกระบอกในร่วนปาล์ม ได้ต่างร่ามกระบอกเลยนะครับ แต่ว่าตัวตานิ้วก้อย <laughs> สามตัวยังไม่ถึงสามขีดดิ ในตะกีดได้ <laughs> ตัวเล็กเกินก็ ได้ไหม โอ้ได้นะครับ ตัวเล็กแล้ว นี่นี่นี่ ว่ามันออกมาแล้วนะครับ เฮ้ย น่ารักจริงเลย <laughs> น่ารักจังยัด ตัวเล็กมาก เฮ้อ ใหญ่กว่านี้มีไหม <laughs> ไม่มีเลยตัวใหญ่ ตัวเล็กเว้ยวันนี้ วันนี้บ่มันเลย ไม่ได้เลยเว้ย ตัวใหญ่นะครับ นั่นไง พอได้ตัวใหญ่นะครับตายทันที ให้เชีย เซ็งเลย นายตัวใหญ่ตายนะครับแต่ว่าอืม นี่เลย ตายนะครับตายร่องตัวแล้ววันนี้ ดีจริงๆ นายตัวใหญ่สองตัวตายทั้งสองตัวเลย <laughs> ตีเลือดตัวเต่า ดินซ้อนะครับตามไม้ดินซ้อได้นะ ตัวเล็กมากนะครับได้วันนี้ ตึงได้ตัวใหญ่ก็ตายเลย ดูต่อดูต่อ หนังไม่มดก่อน โอ้ได้นะครับตัวเล็ก <laughs> เป็น เป็นนะครับตัวนี้ตัวเล็กก็ ถ้าตัวใหญ่คงตายแล้ว โอ้ว้าว ตัวนี้นะครับ ครึ่งกิโลได้ <laughs> กี่โม เอา เอาแล้วนะครับทุกคนได้ตัวใหญ่แล้วนะนี่ เห็นไหมเห็นไหม ดูไหมเห็นนะครับรูมันเล็ก ก็เดี๋ยวตีให้ดูกันเลยว่านะ ว้า เจอตัวใหญ่ตักที นี่ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจับไปก่อนมันจะไปเสียนะครับ โอเค ได้ตัวใหญ่แล้วนะ อืม ใต้รูปสักนิด โอเคเก็บเอาไว้ตีเดิม เก้าเก้านี่รูนี่ เฮ้ย โอเค เก้าแล้วเรียบร้อย อืม ป้านกับได้มาแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่ ก็ได้ตัวขนาดนี้ตุกตัวเลยนะครับก็ได้ไปแล้วนะประมาณกิโลว่าๆนะครับ <laughs> อันนี้มันได้ตัวเล็กๆนะครับ ปลาไหลก็เลยไม่ค่อยมีน้ำหนัก ในส่วนปลานี่ได้เยอะอยู่นะแต่ว่าตัวเล็กนะครับ กระบอกนี้ไม่เคยได้ วันนี้ โอ้วันนี้ได้นะครับ งั้นให้นั่งเลยนะ นี่นี่นี่ เห็นตัวเลยนะครับ กระบอกนี้ไม่เคยได้แต่ว่าวันนี้ได้นะครับ ตั้งไว้ก่อนอย่างอีกช่องกระบอกเลยตรงนี้ กระบอกนี้มันอยู่แต่ว่ามันนี้ไม่รู้ได้ไหม โอ้ยน้ำออกวันนี้ต้องได้แน่นอน นี่ไง ได้นะครับ ผมว่าเลยกระบอกนี้ต้องได้นะเพราะว่ากระบอกนี้ผมได้อยู่เรื่อยนะครับ กระบอกมัน <laughs> กระบอกนั้นได้ดีว่า มันได้ปลาไหลบ่อยๆนะครับ มันก็จะได้อยู่ตลอดเลย กระบอกไหนที่ไม่เคยได้มันก็ไม่ได้นะครับ นานๆแต่ได้ที่นะ อันไหนที่ได้ตลอดก็ได้ตลอด กระบอกนี้ได้มั่งไม่ได้มั่ง วันนี้ได้ไหม อืมวันนี้ได้นะครับ ดูไม่ค่อยเห็นเลย ได้ตัวเล็กเป้วันนี้ ก็เลือซ่องกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เปิดมาไหมนะ ดูกระบอกนี้ก่อน ได้ไหม ไม่ได้ กระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ได้น้อยมากเลยไม่ค่อยมาก กระบอกสุดท้ายนะครับ ก็หนึ่งตัวนะ ผิดคลิปอะ นี่ลงวันนี้ได้แน่นอน โอ้ตัวใหญ่เสียด้วยนะครับ อือหือ โอเค ปิดตายได้สวยมาก ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเคครับก็ดูเซ็ตตุกกระบอกแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเทปลาไหลกันนะครับ ไป ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ตัวที่ได้ตัวสุดท้ายนะ ตัวเล็ก ตีไม่ค่อยออกตัวเล็กนะ ตายไหม ตายนะครับตัวนี้ ตัวเล็ก นี่ก็ตัวเล็ก อืม อันนี้น่าว่าจะเข้ากูนะครับ นี่สองตัวจริง ข้อนี้นะครับปลาไหลทั้งหมดนะที่ผมได้นะครับ ก็ได้ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะที่เหลือตัวเล็กปีนะครับแล้วก็มีปลาไหลตายสองตัวด้วยนะ มันก็ได้หลายอยู่นะครับแต่ว่ามันตัวเล็กนะ โอเคเอาไปจังดูนะครับว่าจะได้กี่โลนะ น้ำหนักตั้งหนึ่งกิโลนะครับ อืม โอ้ ได้สองกิโลพอดีเลยนะครับ ก็หักน้ำหนักตั้งหนึ่งกิโลนะก็ได้หนึ่งกิโลพอดีเป๊ะ ปาด อะไรที่มันเป๊ะขนาดนี้ <laughs> ถ้าได้ตัวใหญ่ๆนี่คงจะเป็นสองกิโลนะครับแต่ว่านี่ได้ตัวเล็กเป๊ะนะ ก็เลยได้หนึ่งกิโลนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะ ก็เจอกันไม่หลานะครับผมคลิปหน้า สวัสดีครับ